มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านอยู่กลางป่าลึกอีกจักคลิปครับนี่ก็คือเป็นว่านเครือสาวหลงเนาะครับก็จัดว่าเป็นว่านยอดเมตตามหานิยมอีกชนิดหนึ่งครับที่เกิดอยู่ตามป่าตามเขาเนาะครับเกิดอยู่ตามธรรมชาติครับมื้อนี้พาพี่น้องมาฟังในตำราของอาจารย์สันหาวิธีครับที่เพิ่นได้บันทึกไว้ในปี สองพันห้าร้อยหก เนาะครับในตำราเล่มหลักของไทยเฮาครับสำหรับตำราของอาจารย์สันเนาะครับเป็นตำราเล่มที่เก้าของไทยเฮาครับ พอดีผมไปอ่านเจอบทความที่เพิ่นได้บันทึกไว้ครับว่า ว่านเครือสาวหลงเนาะครับควรมีกับอีก สี่ว่านร่วมกันเนาะครับสิเป็นยอดเมตตามหานิยมขั้นสูงสุดครับสำหรับการมีว่าน กลุ่มนี้ไว้กับโตเนาะครับ ครับเราก็มาฟังลักษณะที่เพิ่นได้บันทึกไว้ครับตั้งแต่เริ่มต้นเนาะครับก็คือว่านเครือสาวหลงครับเป็นว่านที่มีเส้นขนาดเล็กครับ ลักษณะคล้ายกันกับเส้นผมครับมีลักษณะของว่าน สิมีด้วยกันอยู่สองชนิดครับก็คือมีลักษณะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีแดงเนาะครับว่านชนิดนี้จัดเป็นของกายสิทธิ์ครับหาได้ยากพบเจออยู่เพียงตามป่าตามเขาที่ ค่อนข้างเป็นป่าทึบครับสำหรับว่านชนิดนี้ที่มักเกิดเนาะครับครับที่อยู่ในมือของผมครับก็เป็นชนิดที่มีลักษณะเป็นสีแดงเนาะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือสิมีลักษณะเป็นสีดำครับคล้ายกันกับเส้นผมเนาะครับ ครับเราก็มาฟังลักษณะที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ต่อเนาะครับก็คือว่านชนิดนี้จัดเป็นว่านกายสิทธิ์ครับถ้าเป็นว่านเครือสาวหลงที่แท้จริงครับอาจสิงอกได้หรือว่าเลื่อยไป เหมือนเส้นผมได้ครับ ก็คือถ้าเรานำมาแช่น้ำมันครับเพิ่นอาจสิงอกหรือว่าเจริญเติบโตไปต่อได้นะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ นั่นก็หมายความว่าเป็นว่านเครือสาวหลง โดยแท้จริงครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับก็คือถ้าเรานำเอาว่านเครือสาวหลงครับทั้งสีดำและก็สีแดงเนาะครับนำมาผสมเข้ากับสิ่งต่างๆครับ บ่ว่าสิเป็นสิ่งใดก็ตามครับย่อมเกิดเป็นเมตตามหานิยม ย่อมเฮ็ดให้ผู้คนที่พบเจอครับงวยงงเคลิบเคลิ้มหรือว่าหลงใหลในตัวเฮาได้เนาะครับหรือว่า เฮาสินำว่านชนิดนี้ครับพกติดตัวไปก็ย่อมเป็นสิริมงคล เป็นเมตตามหานิยมแก่ตัวเองเนาะครับ หรือสินำไปผสมกับสีผึ้งไว้ทาปากก็ได้ครับหรือว่าแป้งหอมก็ได้คือกันเนาะครับแล้วก็สามารถนำไปแช่น้ำมันจันทน์ก็ได้ครับ หรือสินำไปผสมกับว่านทุกชนิดที่เป็นสายเมตตามหานิยมก็ได้คือกันครับ ก็สิเฮ็ดให้เกิดเป็นเมตตามหานิยมดียิ่งขึ้นไปเนาะครับหรือว่าเราสินำไปบดทำพระหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ในสายเสน่ห์เมตตาก็ดียิ่งขึ้นไปคือกันครับ ก็สุดแท้แต่ปรารถนาที่เราต้องการนำไปใช้ครับสามารถนำไปใช้ได้ทุกประการเนาะครับ เพราะถือว่าเป็นของกายสิทธิ์ซึ่งหาค่าเปรียบบ่ได้ครับนี่ก็คือตำราเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับ หรือเราสินำเอา มารวมกับว่านอีกห้าชนิดที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ก็ได้เนาะครับ ก็คือชนิดที่หนึ่งก็คือเป็นเถาวัลย์หลงครับ ชนิดที่สองก็เป็นว่านสาวหลงเนาะครับ ชนิดที่สามก็คือเป็นว่านดอกทองครับ แล้วก็ชนิดที่สี่ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทน์ทองครับ แล้วก็ชนิดที่ห้าก็เป็นว่านเครือสาวหลงที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นได้ระบุว่าครับ ถ้าของห้าอย่างนี้มารวมกันครับ รวมกันเข้าก็สิเป็นยอดเมตตามหานิยม หรือว่าเป็นยอดมหาเสน่ห์ล่ะครับ สามารถเป็นพญาเทครัวได้เนาะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่สุดยอดทั้งด้านเมตตามหานิยมครับ ถ้าของหาอย่างนี้มารวมกันเนาะครับ ครับนี่ก็คือคุณความเชื่อที่มีบันทึกไว้ในตำราครับ แต่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลครับ ให้พี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังโดยการพิจารณาครับ นี่ก็คือบรรยากาศป่าเขาเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหล้วครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ